สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะกับรายการประวัติศาสตร์อิสลามเรียนรู้ชีวประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านทางรายการ วิทยุเสียงอิสลามนะครับซึ่งเป็น รายการที่ให้พี่น้องได้ติดตามรับฟังได้ทางสถานีวิทยุหรือว่าทาง YouTube นะพี่น้องฮะใน เรื่องราวของประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีเรื่องราวให้เราได้ทำการเรียนรู้กัน นะครับเพื่อเราจะได้นำมาสู่การปฏิบัติและวันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกันจนถึงมารยาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านนบีนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งท่านมานะเป็นนบีแล้วท่านนบีก็ได้บอกว่าอินนามาบุอิสตุลิอุตัมมิมะมะการิมันอัคลากแท้จริงฉันเนี่ยถูกส่งมาถูกแต่งตั้งมาเพื่อทำให้มารยาทที่ดีงามนั้นเนี่ย มันมีการสมบูรณ์แบบมา เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ประวัติท่านนบีเนี่ยจึงครอบคลุมถึงการเรียนรู้มารยาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่มีมารยาทแบบไหนแล้วเราก็นำมาสู่การนำเป็นแบบอย่าง แน่นอนนะพี่น้องในยุคของพวกมุชริกีนเนี่ยพวกเขาได้บอกว่า ทำไมอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ทำการส่งมาลาอิกะฮ์มาซึ่งแน่นอนถ้าพระองค์ได้ส่งมาลาอิกะฮ์มาเนี่ยพวกเขาก็ จะบอกว่า พวกคนเหล่านั้นพวกมาลาอิกะฮ์นั้นเป็นมาลาอิกะฮ์และพวกเราเนี่ยเป็นมนุษย์เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนกับที่บรรดามาลาอิกะฮ์ทำแต่นะอัลเลาะห์ตะอาลาได้ส่งมนุษย์มาซึ่งเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเหมือนกับพวกเราเนี่ย นะแล้วท่านนบียังบอกกับบรรดาซอฮาบะห์อีกว่าลาตัตรูนีกะมาอัตรตินนอศอรออิบนุมารยัมพวกเจ้าทั้งหลายอย่ายกฉันจนเกินเหตุนะคำว่าอิตราคือมุจาวะซะตุนฮัดคือการเกินขอบเขตขึ้นไป ยกจนเกินแล้วท่านนบีได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอินนามาอานะอับดุนฟะกูลูอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์ฉันเนี่ยเป็นเพียงแค่บ่าวคนหนึ่งดังนั้นพวกเจ้าก็จงกล่าวกันบอกกันออกไปว่าบ่าวของอัลลอฮ์และรอซูลของอัลลอฮ์ นะ อันนั้นท่านนบี จึงเป็นผู้ที่ มีบุคลิกอยู่2อย่างนะมีคุณลักษณะ2อย่างก็คือ1การเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นการนอบน้อมถ่อมตนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้รู้ว่าท่านนบีมีลักษณะการเป็นอุบูดียะห์อยู่การเป็นบ่าวอยู่ และรอซูลการเป็นรอซูลเป็นศาสนทูตเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำการแต่งตั้งมาเพราะฉะนั้นท่านนบีบอกบรรดาซอฮาบะห์เพื่อให้รู้ว่าต้องไม่ยกท่านนบีจนเกินเหตุและต้องรู้ถึงการเป็นรอซูลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนดังที่พวกนอซอรอพวกคริสเตียนได้หลงทางไปยกท่านนบีอีซาจนกระทั่งเกินเหตุท่านนบีก็เลยมาทำการเตือนเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านนบีสั่งกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอย่ายกท่านนบีจนเกินเหตุวันนี้เหมือนกันนะพี่น้องเราต้องไม่ยกคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยจนเกินเหตุบางครั้งเรามีการยกย่องคนที่อยู่รอบตัวเราจนกระทั่งว่าจนเกินเหตุยกย่องโต๊ะครูเรายกย่องผู้รู้ของเราจนกระทั่งว่ามองว่าเขาเนี่ยทำอะไรไม่มีการผิดเลยเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ มีความรู้อย่างมากมายนะซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ ท่านนบีได้เตือนให้เราได้ระวังเอาไว้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทำการระวังเอาไว้ นะ เรียนรู้คุณลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียนรู้มารยาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเราจะได้นำมาสู่การปฏิบัติหะดีษของเราในวันนี้นะพี่น้องอันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเราสังเกตว่าหะดีษที่รายงานในเรื่องของ คุณลักษณะมารยาทท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนมากจะเป็นหะดีษที่ซอฮาบะห์ที่เป็น รุ่นเล็กส่วนเป็นซอฮาบะห์เด็กๆที่เป็นคนที่รายงานอับดุลลอฮ์บินอุมัร อาอิชา ท่านอานัส ท่านบะเราะห์บินอาซิบซึ่งซอฮาบะห์เหล่านี้เนี่ยเป็นซอฮาบะห์เด็กๆซึ่งเป็น สิ่งที่บรรดาอุลามะได้บอกไว้นะเพราะว่าบรรดาเด็กๆเนี่ยจะมองคุณลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมองถึงรูปร่างทรวดทรงท่านนบีเป็นอย่างไรยังไงแล้วก็เอานำมารายงานซึ่งสิ่งนี้เนี่ยบรรดาซอฮาบะห์รุ่นอาวุโสเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความอะไรนะมีความเกรงนะคือเกรงท่านนบีนะให้บ้างท่านนบีความน่าเกรงขามของท่านนบีสามารถจะมีความเกรงในการที่จะไปเพ่งเล็งท่านนบีจนกระทั่งเอาคุณลักษณะออกมา แต่เรื่องของมารยาทนะเป็นเรื่องของมารยาทเนี่ยซอฮาบะห์ทุกท่านจะทำการรายงานหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพราะอะไรฮะเพราะทุกคนพยายามที่จะ นำมารยาทของท่านนบีเนี่ยมาสู่การปฏิบัติให้ได้หะดีษของเราในวันนี้อันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาซาฟะฮะฮุรรจุลลายันซิอยะดะฮูมินยะดิฮิฮัตตายะกูนะรรจุลยันซิอ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานัสได้บอกว่าท่านนบีเนี่ยเวลาที่มีการมุซอฟะฮะห์มุซอฟะฮะห์คือการจับมือสลามกันเวลาท่านนบีจับมือสลามกับคนหนึ่งคนใดเนี่ยท่านนบีจะไม่ดึงมือตัวเองกลับมาจนกระทั่งว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ถอนมือตัวเองออกไป อันนี้เป็นหนึ่งในมารยาทที่ดีงามนะพี่น้องกับคนที่อะไรฮะอยู่ในระดับสูงกว่าเราเวลาที่เรามีการไปทักทายคนที่สูงกว่าเราเนี่ยแล้วเขาก็พยายามแสดงการรังเกียจเราพยายามไม่ค่อยแสดงการไม่ค่อยชอบเราเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เราจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขาแต่ท่านนบีเนี่ยทุกคนอยากเข้าใกล้ท่านนบีแม้กระทั่ง คนที่ไม่เคยรู้จักท่านนบีเวลาได้มาเจอท่านก็เกิดความรักในคุณลักษณะของท่านในเรื่องการสลามก็นี่เป็นหนึ่ง ในมารยาทที่เราต้องนำมาปฏิบัติตามนะพี่น้องเพราะว่าในการดะวะห์ ในการเผยแพร่ศาสนาอิสลามเนี่ยเราเผยแพร่เพื่อต้องการให้คนเนี่ยมีการตอบรับ แล้วท่านนบีเนี่ยจะมีทุกคุณลักษณะจะมี ทุกอิริยาบถคือการดะวะห์ หมายความว่าไงนะพี่น้องหมายความว่าการเผยแพร่ศาสนาเนี่ยไม่ใช่ว่าการที่เราพูดสิ่งที่ถูกอย่างเดียว แล้วเราก็บอกว่าอะไรถูกๆก็พูดไปเถอะ ไม่ต้องไปกลัวใครทั้งนั้นอันนี้ไม่ใช่แนวทางท่านนบีนะและไม่ใช่ซุนนะห์ของท่านนบีไม่ใช่แบบอย่างท่านนบีแต่ท่านนบีมีมารยาทที่ดีงามประกอบไปกับการพูดของท่านนบี แม้กระทั่งคำพูดของท่านนบีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังได้บอกไว้ถึงคุณลักษณะในการพูดของท่านนบีที่พูดให้ คนได้มีการรักเราเพราะฉะนั้นการที่เราได้ยินคนคนหนึ่งบอกว่า ปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีแต่การพูดออกมาเนี่ยเป็นวาจาที่หยาบกร้านเป็นวาจาที่มีการเหน็บแนมมีการอะไรให้รู้ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่มาดูว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีมารยาทที่ดีงามยังไง วันนี้มาดูในเรื่องของการสลามท่านนบีการมุซอฟะฮะห์การจับมือสลาม นะแล้วท่านนบีจะไม่ใช่คนที่พอสลามท่านนบีไม่ใช่คนที่ดึงมือออกมาก่อนจนกระทั่งคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ถอนมือเข้าไปก่อนว่าอินิสตักบะละฮูบิวะจฮิฮิลายุศริฟฮุอันฮุฮัตตายะกูนัรรจุลยันศริฟแล้วเวลาที่มีใครคนหนึ่งมาเจอหน้าท่านนบีเนี่ยท่านนบีก็จะไม่ใช่คนที่ ผินหน้าหนีจนกระทั่งว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ผินหน้า คือท่านนบีไม่ใช่คนผินหน้าเวลามาเจอกันเนี่ยสองคนเนี่ยท่านนบีจะไม่ใช่คนที่ ผินหน้าไปก่อนจนกระทั่งคนคนนั้นเป็นคนที่ผินหน้าออกไปก่อนหมายความว่าจะไม่ได้แสดงอาการรังเกียจใครหรือว่าไม่ได้พยายามที่จะ หลบใครไปก่อน วะลัมยุระมุกัดดิมันรุกบะตะฮูมุกัดดะมันรุกบะตะฮูบัยนะยะดัยญะลีซิลละฮู แล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นอะไรฮะ ต้นของหัวเข่านะคือเริ่ม จากข้างล่างขึ้นมานะตรงโคนของหัวเข่าไม่เคยมีใครเห็นหัวเข่าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในคนที่นั่งร่วมวงกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ อันนี้คือสิ่งที่อานัสได้รายงานให้กับเราต่อมาหะดีษจากสิ่งอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาอาอิชะฮ์ได้บอกว่ามาเราะอัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุสตัจมิอันฎอฮิกันฮัตตาอารามินฮุละฮาวาตอินนามากานะยะตะบัสซัม อาอิชะฮ์ได้บอกว่าพี่น้องหะดีษเหล่านี้เนี่ย บรรดาซอฮาบะห์ได้รายงานในสิ่งที่ตัวเองเห็นนะเพราะนั้นเราให้เราเข้าใจว่า ซอฮาบะห์รายงานสิ่งที่ตัวเองเห็นแต่ในการอิสติมบาตอะห์กามในการที่จะเอาบอกฮุกกลมออกมาเนี่ยต้องเอา คำพูดของบรรดาซอฮาบะห์ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเอามาอิสติมบาตแล้วก็มาดูว่าเราจะออกกฎเกณฑ์อะไรกันมา แต่หะดีษบทนี้ไอชาได้บอกว่ามาเราะอัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุจตันมิอันฎอฮิกันฮัตตาอารามิฮุลฮาวาตฉันไม่เคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้หัวเราะจนกระทั่งว่า คือหัวเราะ จนมากนะหัวเราะมากจัดนะอินนามากานะยะตะบัสซัม แต่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านแค่ยิ้มยิ้ม นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคุณลักษณะของท่านนบีโดยปกติ คือหมายความว่าเป็นคุณลักษณะท่านนบีโดย เป็นมารยาทของท่านโดยปกติซึ่งน้อยครั้งที่ท่านนบี จะหัวเราะจนกระทั่งเห็นฟันกรามจนกระทั่งนะ วะกาลซิมากนะซิมากกุลตุลิจาบิรบินซะมุเราะห์นะซิมากได้บอกกับจาบิรบินซะมุเราะห์ซึ่งที่เป็นซอฮาบะห์นะซิมากได้บอกกับซอฮาบะห์ท่านนี้ว่าอากุนตะตุจาลิซุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเจ้าเนี่ย นะนั่งร่วมวงกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหม กอลนะอัมกะซีรัน จาบิรได้บอกว่าใช่สิและฉันก็นั่งร่วมวงอยู่บ่อยด้วยนั่งอยู่เยอะเลยนะบ่อยด้วย กานะลายะกูมุมินศ็อลลาฮัตตาตัตลุอัชชัมส์ท่านนบีจะไม่ลุกจากที่ละหมาดจนกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้น หมายความว่าละหมาดซุโบฮ์นะละหมาดฟะญัรท่านนบีจะนั่งซิกรุลลอฮ์ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้นวะกานูยะตะฮัดดะซูนะฟะยะคุซูนะฟีอัมรินญาฮิลียะห์ฟะยัฎฮะกูนะวะยะตะบัสซัม แล้วก็บรรดา สาวกของท่านนบีนะก็มีบางครั้งได้นั่งพูดคุยกันแล้วก็คุยในเรื่องญาฮิลียะห์แล้วก็หัวเราะกัน แต่ท่านนบีก็ นั่งยิ้ม ท่านนบีก็ยิ้ม ผมบอกถึงคุณลักษณะหรือว่ามารยาทของท่านนบีในการที่ท่านเป็นผู้ที่จะยิ้มอยู่เป็นประจำวะอันจาบิรรฎิยัลลอฮุอันฮุกาลลัมยุสอัลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชัยอันกอตฟะกาลละ ท่านนบีไม่เคยถูกขออะไรแล้วก็จะบอกว่าไม่ นะเพราะ ความมีใจบุญของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องตรงนี้เราอาจ จะมองดูว่ามันเป็นอะไรฮะเป็นสิ่งที่ เกินคือไกลกับความจริงของเรามากเพราะอะไรฮะเพราะเรามีความหวงแหนในสิ่งที่เราได้มีอยู่ในการที่คนคนหนึ่งจะมาขออะไรเราสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรา จะห่วงตัวเราเองมากกว่านะมากกว่าคนอื่นแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพอเวลามีใครมาขออะไรเนี่ยท่านนบีไม่เคยกล่าวคำว่าลาเพราะอะไรนะพี่น้องเพราะว่าดุนยาคือสิ่งที่ไม่ได้มีค่าอะไรและบรรดาซอฮาบะห์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบรรดาท่านเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่รู้คุณค่าของอาคิเราะห์ ซึ่งเราเนี่ยเรายังไปไม่ถึงพี่น้องท่านนบีก็เลยบอกว่าลาตัซุบบุอัศฮาบีเราอันอะฮัดะกุมอันฟะกะมิสลาอุฮุดินซะฮะบันมาบะละกะมุดอะฮัดิฮิมวะลานะซีฟะห์ พวกเจ้าอย่าทำการอย่าด่าซอฮาบะห์ของฉัน ถึงแม้พวกเจ้าเนี่ยบริจาคทองคำเท่าภูเขาอุฮุดเขาอุฮุดในยาว6กิโลนะ ก็ไม่เท่ากับซอฮาบะห์บริจาคมุดหนึ่งมุดหนึ่งก็เท่านี้หรือว่าครึ่งมุด นะถือว่าไม่เท่ากันเพราะตรงนี้บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงกูวะตุนอีหม่านกูวะอีหม่านที่มันอยู่ในใจเนี่ย นะในใจของบรรดาซอฮาบะห์ว่าเขามีอีหม่านที่เข้มแข็งเพราะในเรื่องของโลกดุนยาเนี่ยเขาจะไม่มีการยึดติดกับเรื่องของโลกดุนยาแล้วก็จะมองเรื่องของโลกอาคิเราะห์เป็นหลักเพราะฉะนั้นที่ท่านนบีได้ทำได้แบบนี้เนี่ยก็คือไม่ได้จริงจังกับเรื่องของ โลกดุนยาแต่ว่าจริงจังในเรื่องของโลกอาคิเราะห์เนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ อยู่ในโลกดุนยา นะ วะอานิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาลแล้วก็จากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสได้บอกว่าการรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัจวะดุนนาสท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญมาก วะกานะอัจวะดุมายะกูนฟีรอมฎอนแล้วก็ท่านนบีจะใจบุญอย่างหนักเลย ปกติเนี่ยท่านนบีจะเป็นคนที่ใจบุญที่สุดอยู่แล้วคือให้ แล้วท่านนบีจะใจบุญที่สุดเนี่ยก็คือในเดือนรอมฎอน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้เห็นถึงการให้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะให้ กับคนที่มีความต้องการจนกระทั่งว่าใน บ้านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นบ้านที่ ไม่ได้มีอะไรติดบ้านเอาไว้ แต่ ในหะดีษที่ได้มีการรายงานจากบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยว่านะได้มีฮิลาลผ่านมาหนึ่งฮิลาลฮิลาลก็คือ ดวงจันทร์นะจันทร์เสี้ยวนะแล้วก็ผ่านหมายความว่าเวลาที่เราจะเริ่มเข้าเดือนเนี่ยจะดูฮิลาลใช่ไหมซอฮาบะห์บอกว่าผ่านมาฮิลาล จนกระทั่งว่าแล้วก็จนกระทั่งไปเจอกับอีกฮิลาลหนึ่ง ไปเจอจันทร์เสี้ยวอีกฮิลาลหนึ่งก็คือจากฮิลาลถึงฮิลาลหนึ่งก็คือเดือนหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับอีกฮิลาลหนึ่งก็คืออีกเดือนหนึ่ง2 เดือนพี่น้อง2 เดือนซอฮาบะห์ได้บอกว่าไม่เคยมีการจุดไฟในบ้านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม2 เดือนพี่น้อง ในบ้านท่านนบีไม่ได้มีการจุดไฟหมายความว่าไม่ได้ มีการทำกับข้าว นะแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามถึงอาหารของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับภรรยาคืออะไร นะ ในบางรายงานนะท่านนบีก็บอกว่าหรือว่าอาอิชะห์เป็นคนตอบบอกว่า อัสวดาน ก็คืออินทผลัม กับน้ำ คือเป็นการอยู่อย่างพอเพียงมีการแบ่งปันอยู่อย่างพอเพียงในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีเพราะฉะนั้นตรงนี้นะให้เราได้เห็นถึงว่าในการที่ท่านนบี ได้มีภรรยาอยู่เหลือทั้งหมด9คนตอนที่ท่านนบีจะเสียชีวิตเนี่ยนะ บ่งบอกให้รู้ว่าบรรดาภรรยาเนี่ยอยู่กับโลกอาคิเราะห์ อยู่กับโลกหน้า เพราะต้องการสวงสวรรค์ต้องการผลตอบแทนในโลกหน้าซึ่งพวกนางเนี่ยไม่ได้มองถึง สิ่งที่ จะได้หรือว่าไม่ได้มองถึงความสุขสบาย ในโลกดุนยาแน่นอนถ้านางมองความสุขสบายเนี่ยในโลกดุนยาเนี่ยนางก็คงไปอะไรฮะไปหาความสุขหรือว่าไปหาที่อยู่อย่างสบายเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นลูกของหัวหน้าเผ่าเป็น คนที่อยู่ในแกนนำของเผ่าที่ท่านนบีได้แต่งงานด้วยเพราะว่าต้องการที่ให้อิสลามเนี่ยกระจายไปในเผ่าของกลุ่มนั้นนะแล้วถ้าหากพวกนางต้องการความสบายเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้พวกนางได้เลือกนะในวันที่นะมีภรรยาบางท่านมาขอเรื่องนะฟะกอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะฟะกอไม่พอเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกท่านนบีว่า ยาอัยยูฮันนบีกุลลิอัซวาจิก โอ้นบีเจ้าจงบอกกับบรรดาภรรยาของพวกเจ้านะว่าบรรดาภรรยาของเจ้านะว่าอินกุนนะตุริดนัลฮายาตัดดุนยาวะซีนะตะฮาถ้าหากว่าพวกนางเนี่ยต้องการโลกดุนยาและต้องการความเพลิดเพลินในโลกดุนยาเนี่ยฟะตาอะลัยนะอุมัตติกุนนะวะซัรริฮกุนนะศอรอฮันญะมีลาก็ให้พวกนางเนี่ยได้มาแล้วฉันก็จะให้ ฉันแล้วก็ ให้เรียกพวกนางมาฟะตาอะลัย บอกท่านนบีบอกกับบรรดาภรรยาว่าถ้าหากว่าพวกเธอเนี่ยต้องการโลกนี้ก็ให้มาหาท่านนบีเนี่ยแล้วก็ท่านนบีจะ ปล่อยให้เขาไปมีความสุข ซะรอฮันญะมีลาเป็นการปล่อยไปอย่างดีเลยไม่ได้ทะเลาะกันนะ ปล่อยไปอย่างดีเลยเพราะถ้าต้องการดุนยาแต่อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคืออะไรฮะอยู่เพื่ออาคิเราะห์ อยู่เพื่อโลกหน้าอยู่เพื่อสิ่งตอบแทนในโลกหน้าเพราะนั้นอยู่กับท่านนบีต้องการความสุขคือความสุข ในโลกหน้าในความต้องการในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตเนี่ย ไม่หนึ่งก็สองอย่างพี่น้อง นะไม่คือหนึ่งในสองอย่าง ไม่ดุนยาก็อาคิเราะห์ ถ้าเราต้องการดุนยาเราก็จะไปหาคนที่อะไรฮะคนที่ร่ำรวยคนที่จะพาเราไปสุขสบายในโลกดุนยาเราไปหาดุนยาแต่ถ้าเราต้องการโลกอาคิเราะห์เราก็จะหาคนที่จะพาเรารอดไปสู่ ในโลกอาคิเราะห์ได้ เพราะนั้นบรรดาภรรยาของท่านนบีที่หลงเหลืออยู่นะก็คือคนที่ต้องการโลกอาคิเราะห์ เพราะนั้นดุนยาจึงไม่ใช่สิ่งที่มีค่าอะไรของพวกนางอยู่กับท่านนบีด้วยความอดทนถึงแม้ว่า ไม่เคยจุดไฟทำกับข้าวมาเป็น2เดือนเพียง2เดือนไม่ใช่น้อยๆนะ พวกเราเนี่ยถ้าไม่มีอะไรจุดไฟในบ้านเนี่ยไม่มีอะไรอยู่ในบ้านเนี่ยแค่วันหนึ่งก็ จะร้อนกันแล้วนะ แต่ภรรยาของท่านนบีได้อยู่ด้วยความอดทน จากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาอาอิชะฮ์ได้บอกว่าการะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซากานะฟีบัยติฮิยัคซิฟุนะละฮู อาอิชะฮ์ได้บอกว่าเวลาท่านนบีอยู่บ้านเนี่ยท่านนบีจะเย็บรองเท้าเอง วะยะค็ยตุซาวบะฮูท่านนบีจะ อะไรฮะเย็บโต๊ะนะ เย็บเสื้อผ้าของท่านนบีเนี่ยท่านนบีก็เย็บเองเย็บปะอะไรที่มันเสียเนี่ยนะวะยะมะลุฟีบัยติกะมายะมะลุอะฮัดุกุมฟีบัยติแล้วท่านนบีเนี่ยก็ จะทำในสิ่งที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเหมือนกับที่พวกเจ้าทำอะไรที่อยู่ที่บ้านนั่นแหละหมายความว่าท่านนบีทำทุกอย่างที่อยู่ที่บ้าน นะหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดและเชคอัลบานีได้บอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์อันนี้ถือเป็นบางส่วนของอัคลาของมารยาทท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้เรารู้ในภาพรวมของการใช้ชีวิตของท่านนบีว่าท่านนบีอยู่ที่บ้านอยู่กับบรรดาภรรยาท่านนบีก็ทำทุกอย่าง นะทำทุกอย่างที่อยู่ที่บ้านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่กับภรรยาท่านนบีอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีก็มีการยิ้มกับบรรดาซอฮาบะห์มีการคุกคีมีการสอนบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีเวลามีคนมาขอท่านนบีก็จะไม่กล่าวคำว่าลามีแต่การให้ในเรื่องอิบาดะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ทำละหมาดฟัจร์ก็ยังไม่ลุกไปไหนจนกระทั่งว่าได้มีการได้ดวงอาทิตย์จนกระทั่งดวงอาทิตย์ ขึ้นเวลามีคนมาหาท่านนบีเนี่ยท่านนบีก็จะพูดคุยกับเขาจนกระทั่งว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ผินหน้าออกไปก่อนนะแล้วเวลามีการสลามท่านนบีก็จับมือสลามกับเขาจนกระทั่งว่าท่านนบีจะไม่ดึงมือออกมาก่อนนะคือไม่ดึงมือออกมาก่อนเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรามีความรักต่อคนคนนั้นแล้วก็ให้คนคนนั้นได้มีความสุขในการที่เราอยากจะเจอเขาไม่ใช่ว่าเวลาสลามแล้วเราก็รีบดึงมือออกแล้วเราก็รีบไป นะแต่ท่านนบีไม่นะให้คนที่สลามกับท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่ดึงมือออกเอง นะ ท่านนบีโดนกระชากคอ นะชาก ผ้าคลุมที่คอจนกระทั่งว่าเป็นรอยที่คอของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแล้วชายคนนั้นบอกว่าให้เอา ริสกีมาให้ฉันบ้างอะไรบ้างท่านนบีก็ยิ้มแล้วก็บอกให้ซอฮาบะห์เอาแบ่งนะไปให้เขานะเอาริสกี ไปให้เขาบ้างนี่คือบางส่วนของมารยาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านเป็นผู้ที่มีมารยาทที่ดีงามที่สุดจากบรรดามนุษย์ทั้งหลายอัลเลาะห์ตะอาลาส่งท่านมาเพื่อให้มารยาทได้สมบูรณ์แบบในโลกดุนยานี้นะครับวันนี้เราก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับการทำอิบาดะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม